โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมา PVP ในโหมดชั้นสูงกันครับสำหรับตัวละครที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับกุสตาฟนั่นเองครับเพราะว่ากฎ PVP ประจำซีซั่นนี้นะครับตัวละครระดับ R กับ SR ได้รับ buff stat พิเศษเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะเล่นตัวละครระดับ R กับ SR นะช่วงนี้เล่นได้ต้องรีบเล่นครับเพราะว่ากฎแบบนี้ผมบอกเลยนะมันไม่มาบ่อยๆแน่ๆครับสำหรับตัวละครกุสตาฟนะครับเราก็มาดูสักหน่อยละกันสำหรับกุสตาฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครเหมือน Merlin แดงเวอร์ชั่น downgrade ก็ว่าได้ครับเพราะว่า skill ของกุสตาฟทั้งท่า1กับท่าที่2นะครับเหมือน Merlin แดงเป๊ะๆเลยคือท่าแรกเนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็ทำให้ใช้ skill ฟื้นฟูไม่ได้นะครับส่วน skill ที่2นะครับลานแช่แข็งท่านี้ก็เหมือน Merlin แดงอีกเช่นกันครับจะสามารถแช่แข็งศัตรู1รายได้นะครับเป็นระยะเวลา1 turn แต่ว่าที่ rank 3เนี่ยจะสามารถแช่ได้เป็นระยะเวลา2 turn นะแล้วก็ที่ rank 2กับ rank 3นะครับจะทำให้ศัตรูที่ถูกแช่แข็งเนี่ยโดน damage แรงขึ้นด้วยครับส่วนไม้ตายนะครับเขาน้ำแข็งมรณะท่านี้เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูทุกเป้าหมายนะครับจะมีเอฟเฟกต์ทะลวงด้วยครับซึ่งทะลวงเนี่ยก็จะเพิ่มค่า damage critical แรงเป็น2เท่านะครับแต่สำหรับกุสตานะครับต้องบอกว่าจริงๆทะลวงเนี่ยก็ไม่ได้หวังเท่าไหร่อยู่แล้วครับสำหรับตรงนี้ส่วนเอกลักษณ์นะครับปลดปล่อยไอเย็นสำหรับเอกลักษณ์ของกุสตานะครับถือว่าดีใช้ได้เลยครับเพราะว่าเมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะสามารถลดอัตราทนทานของศัตรูทั้งหมดเท่ากับอัตราเจาะเกราะของอัศวินได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับกุสตาฟนะครับอัตราเจาะเกราะจะอยู่ที่ 36% นะครับเพราะฉะนั้นจะสามารถลดอัตราทนทานของศัตรูได้ถึง 36% เลยครับส่วนอัตรา critical นะครับจะเห็นได้ว่าต่ำมากๆอยู่แค่ 14% เองครับหลังจากที่เรารู้ความสามารถกุสตาฟแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้กันเลยดีกว่าครับตามมาเลย ก็ก่อนที่ผมจะแนะนำทีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกฎประจำสัปดาห์ก่อนสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีกฎเสริมแกร่งนะครับคือตัวละครทุกตัวนะครับจะได้ stat พื้นฐานเพิ่ม 1% ต่อเกรดไม้ตายของศัตรูแล้วก็อัศวินพวกพ้อง1จุดนะครับพูดง่ายๆก็คือเอาเกรดไม้ตายของทุกตัวในสนามมารวมกันนะครับแล้วก็มาเพิ่ม stat พื้นฐานให้ตัวละครทุกตัวครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับแน่นอนว่าผมเอากุสตาฟที่เป็นเหมือน Merlin แดงเวอร์ชัน downgrade ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยจับยัด Merlin แดงเข้ามาด้วยเลยครับส่วนตัวละคร damage ทีมนี้เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากป๋าของเรานั่นเองครับส่วนตัวละคร support เนี่ยผมก็จะใช้เป็น King แดงเพื่อเอามากันทีมเจาะเกราะนะครับสำหรับอาหารที่ผมกินเนี่ยผมก็จะกินเน้นเป็นอาหารเพิ่มโจมตีเลยนะเพราะว่าผมต้องการให้ป่าเก็บศัตรูได้เร็วที่สุดนะครับโดยระหว่างนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็น Merlin แดงกับกุสตาฟคอยแช่ถ่วงเวลาศัตรูไปเรื่อยๆครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองทีมนี้กันเลยดีกว่า3 2 1ไปครับ โอเคครับทีมแรกที่เราเจอโอ้โหเราไม่ได้เริ่มก่อนนะครับ เจอเป็น Merlin เขียวโกเทอร์แดงแล้วก็ King ฟ้านะครับต้องบอกว่าเป็น3ตัวสำคัญจาก3ท่าเลยนะ Merlin เขาได้เกรดแล้วนะครับก็แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะรีบเก็บ King ก่อนละกันผมก็ใช้ป่าทุบไปเลยนะครับแล้วก็ใช้กุสตาฟนะครับห้ามใช้การรักษานะส่วน Merlin เขียวเนี่ยเดี๋ยวผมแช่ทิ้งไว้ครับ โอ้โหหลบหลีกสำเร็จ โอเคได้อยู่ครับทะลวงเข้าอยู่นะเกือบไปครับ โอเคตอนนี้เขามี ulti 2ตัวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องแช่2ตัวครับก็เดี๋ยวผมใช้ป่าตีไปก่อนนะแล้วก็ใช้กุสตาฟแช่ไป1ตัว กับ Merlin แช่1ตัวครับ บอกเลยครับว่าเรา double แช่นะครับ โกเทอร์เขาห้าม skill โจมตีนะแต่การ์ดบนมือเราต้องบอกว่าไม่มีการ์ดประเภทโจมตีในมือเลยครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ ulti ป่าเก็บ King ไปเลยนะ ส่วน Merlin นี่เดี๋ยวผมก็ตีไปก่อนนะแล้วก็แช่ทิ้งไว้ครับมา
これがあなたの本。
เรียบร้อยครับ King เสร็จไปหนึ่ง ตัวสุดท้ายเขาเป็นลิเลียนะครับโหดูเขารีบเร่งเก็บ ulti เลยครับตอนนี้ เหมือนเดิมนะโจมตี Merlin เขียวครับแล้วก็ทำการแช่ไว้ทั้ง2ตัวนะครับ ต้องบอกว่า Merlin แดงนี่แรงมากครับ โอเคเกรดทุกคนเยอะนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า stat ตอนนี้นี่แรงโคตรๆครับเขาโดนล็อกการ์ดทั้งมือเลยครับตอนนี้ ใช้ ulti กุสตาฟไปก่อนนะแล้วก็ใช้ ulti Merlin ซ้ำไปอีกทีครับที่โกเทอร์นะสุดท้ายผมก็ใช้การ์ดแช่ทิ้งไว้ครับมา เรียบร้อย 200,000
ここからはそなたらが私のモル。
โอเคโกเทอร์เรียบร้อยครับเหลือแค่ลิเลียเท่านั้นนะ บอกเลยว่าไม่ได้ขยับครับ ปิดเกมด้วยกุสตาฟแล้วกันครับนานๆจะได้ขึ้น เป็นผู้ชนะสักทีนะ เฮ้ย พายุน้ำแข็งเพื่อ เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยครับรอบนี้ศัตรูได้ก่อนนะเป็นทีมแดงล้วนครับเราอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเราใช้ป่านะครับรอบนี้ โคตรเจ็บครับ โอ้โหบอกเลยว่าเจ็บโคตรๆครับช็อตนี้ ก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องรีบเก็บ ลอตเวนะมา ตีไปเลยครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับสุดท้ายใช้กุสตาฟแล้วกันเพราะว่าใกล้ตายแล้วนะ
私に喧嘩を売るとは。
โอเคไม่ตายครับถึกอยู่นะ โอ้โหเขาโลภ แต่ Merlin เราไม่รอดแล้วครับ ก็เก็บลอตเวนไปเลยนะครับมา ส่วนอีกใบนึงเนี่ยเดี๋ยวผมแช่ Merlin ทิ้งไว้นะ
行きます。
โอเคเมื่อกี้ไม่ใช่การแช่ครับ <laughs> เมื่อกี้ผมดูผิดนะจำผิดโอ้โหไม่ได้ใช้บ่อยครับกุสตาฟบอกเลยว่าหยาบครับแบบนี้ โอเคแช่ไม่ได้เดี๋ยวนี่บอทหรือเปล่าเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ โอเคได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ มา ปวดหัวเลยเดี๋ยวผมเก็บ Merlin ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ตีเทอริสทิ้งไว้นะครับมา
これがあなたの本
ต้องตายแหละโอเค200,000
配信者にしよ
เจ็บโคตรครับเดี๋ยว ใจเย็นพี่ค่อยๆคุยโอเคก็ต้องตีครับช็อตนี้ต้องตีนะใช้ King แล้วกันแล้วก็ใช้ป่า1ใบครับ ไปลุย
Fight fire with fire はあ
行きます。
อิกิมัสไม่น่ารอดหรอกแบบเนี้ย โอเคป่าบินแน่นอน เรียบร้อย โอเคครับก็เราเจอเป็นทีมลอตเวนที่มาพร้อมกับ DNA เขียวนะครับ เขารัชอันติของน้อง DNA เลยว่ะ โอเค DNA มันไม่แรงเท่าไหร่อยู่ครับไม่เป็นไรนะแช่ทิ้งไว้ก่อนครับ DNA แล้วก็รีบเก็บ King ก่อนนะ ไปครับ ลอตเวนของเรายังไงก็แรงนะเอาจริงก็เหมือนเดิมครับแช่ทิ้งไว้ครับ แล้วก็ King เดี๋ยวผมใช้ป่าคิดว่าเก็บได้นะส่วนลอตเวนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแช่แล้วครับ
行きます。
โอเค120,000เรียบร้อย ตาหน้าเราได้ ulti ด้วยครับมา โห เขาไม่ได้การ์ด Merlin ด้วยนะบอกเลยว่าน่าจะหัวอุ่นๆครับแบบนี้ก็เดี๋ยวป่าผมใช้ ulti ใส่ไปเลยนะแล้วก็ Merlin นะครับ ส่วนอีกใบเนี่ยผมแช่ไว้แล้วกันมา ต้องตายแล้วล่ะลอดเวน
これがあなたの本。
เรียบร้อย201,000ตอดไปก่อนครับแล้วก็แช่ ตาหน้าเรามีแช่แค่ใบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บน้อง DNA ให้ได้เรียบร้อยครับ
最初からお前らに勝ち目などな。
ศัตรูยอมแพ้แล้วครับ โอเคก็มารอบสุดท้ายครับ สำหรับรอบนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับผมไปกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังนะก็เหมือนเดิมครับเราต้องจัดการ King ก่อนนะครับ แช่ดัตครับแล้วก็ห้ามฮิวทิ้งไว้นะมา โอ้โหเดี๋ยว King ตายหมดเลยมั้งเนี่ยทีเดียว โอเคเรียบร้อยครับคนนี้เขาน่าจะของไม่แน่นนะ
これでどうだ。これでどうだ。
โอเคครับห้ามตีโกเทอร์ทำอะไรทีมเราไม่ได้นะครับบอกเลย ทีม debuff ครับใช้ Merlin แช่นะครับใช้ Merlin โจมตีก่อนแล้วกัน ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมก็ต้องแช่ลอตเวนด้วยครับ โห Merlin เขาถึกอยู่ครับถึกใช้ได้เลยโอเคการแช่เยอะมากแบบนี้น่าจะหายห่วงอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมแช่เหมือนเดิมนะ2ตัว แล้วก็แช่ไป3ตัวเลยครับมา เดี๋ยวรอบหน้าเราก็อันติได้เลยนะ Merlin โอเคครับ <laughs> โดนแช่3ตัวติดนะรอบนี้น่าจะหนักครับคือเราไม่มีการ์ดแช่ด้วยนะแล้วลอสเวนก็ปล่อยไว้ไม่ได้ด้วยอ่ะหยาบเลยไม่ น่าเล่นเลยครับต้องฆ่าลอสเวนนะครับไปแล้วก็ส่วน Merlin เขียวเนี่ย ต้องตีแถมไปหน่อยแหละ โอเค
ここからはそなたらが私のモル。
โอเคเรียบร้อยลอสเวน อันนี้กดไม่ทันครับ <laughs> สารภาพ ก็ต้องมาลุ้นโกเทอร์นะขอให้อย่าแรงจนตายหมดแล้วกัน
インベージョンアロー。
โอเค1ใบ ใบที่2
怖いのか？
ตายไหมโอเคแบบนี้ได้ครับอันนี้น่าจะสบายแล้วล่ะมาใช้ Merlin นะครับตีไปก่อน1ทีแล้วก็ทำการแช่ส่วนอีกใบนึงเนี่ยก็ให้ป่าเราฟาดไปเลยครับมา มาดูกันว่า Merlin จะรอดหรือเปล่าครับ
行きます。
อิกิมัสเพ <laughs> แตกเรียบร้อยครับ โอเคก็มา ulti ปิดกันเลยดีกว่า
クルーエルさん。
ไปเลยป๋าคุยเอลซัน อิกิมัส
これがあなたの本
ตามด้วยฮงกีเดสกา
勝者はすでに決まっています。
เรียบร้อยครับ สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครกุสตาฟนะครับอย่างที่รู้กันนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร Merlin เวอร์ชัน downgrade นะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเราเอามาประสานกับ Merlin แดงนะที่ทั้ง2ตัวมี skill เหมือนกันเนี่ยถือว่าสามารถไปป่วน PVP ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับ combo นี้ก็สำหรับใครที่มีตัวละคร2ตัวนี้นะครับได้ปั้นทิ้งไว้เนี่ยก็สามารถนำไปลองกันได้นะสำหรับอาหารที่ผมแนะนำนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าค่าพลังเพื่อนๆยังไม่สูงนะครับแนะนำให้กินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังไปนะถ้าเปิดก่อนได้จะดีมากเลยครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน YouTube ช่อง DaNe Channel คุณ Top Secret Gamer แล้วก็ผู้สนับสนุนคนอื่นๆทุกคนด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ